นี่คือเครื่องน้ำแร่ Alkamag นวัตกรรมกรองน้ำในครัวเรือน ตอบโจทย์ในการทำน้ำธรรมดาให้เป็นน้ำดื่มที่สะอาด น้ำด่าง ปลอดภัย เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนได้ ได้รับอนุสิทธิบัตร Alkamag Ball น้ำที่ผ่านเครื่องทำน้ำแร่ Alkamag สามารถผลิตจากน้ำประปาเป็นน้ำด่างที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย พร้อมรับรองความใสสะอาดและปลอดภัยจาก เอ เอ็ม เอส Laboratory ประเทศออสเตรเลีย และผ่านการตรวจสอบคุณภาพ กรมการตรวจสอบเยอะแยะมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ การกำจัดสารปนเปื้อน กำจัดสิ่งปนเปื้อนมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ชนิด รวมทั้งทำลายแบคทีเรีย และไวรัสที่อยู่ในน้ำได้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงสารอินทรีย์ในน้ำประปา มีการรับรองผลการทดสอบจากหน่วยงานที่เป็นกลาง มาตรฐานที่ สี่สิบสอง Drinking Water Treatment Unit Aesthetic Effect เครื่องกรองน้ำดื่ม ผลกระทบด้านกายภาพ คือการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องกรองน้ำในการลดปริมาณสารปนเปื้อนในน้ำดื่ม ที่มีผลกระทบต่อรสชาติ กลิ่น และความใสของน้ำ มาตรฐานที่ หกสิบเอ็ด Drinking Water System Component Health Effect ส่วนประกอบของระบบน้ำดื่ม ผลกระทบด้านสุขภาพ คือการทดสอบประสิทธิภาพของส่วนประกอบ หรือ Component ในระบบกรองน้ำ โดยพิจารณาผลกระทบด้านสุขภาพ ได้รับรองผลการทดสอบจากห้องทดลองอิสระ ตามมาตรฐานขององค์กรส่งเสริมอนามัยแห่งชาติระหว่างประเทศ เอ็น เอส เอฟ International และตามมาตรฐานของสำนักงานพิทักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ The United States Environmental Protection Agency หรือ ยู เอส อี พี เอ ลองมาดูภายในเครื่องทำน้ำแร่ Alkamag กันดูว่า ภายในเครื่องทำงานอย่างไร และทำให้น้ำประปาธรรมดาเป็นน้ำที่มีคุณค่า ความเป็นด่าง และสะอาดได้อย่างไร ท่อที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพการกรองทรงคุณภาพ ขั้นตอนที่ หนึ่ง พี พี กรองตะกอนขั้นต้น ความละเอียด ห้า ไมครอน ขั้นตอนที่ สอง Activate Carbon กรองกลิ่น สี คลอรีนสารอินทรีย์ สารเคมีตกค้าง ขั้นตอนที่ สาม เค ดี เอฟ ห้าสิบห้า กรองสารเคมี โลหะหนัก ขั้นตอนที่ สี่ Alkamag Ball หินแร่ธรรมชาติ เพิ่มแร่ธาตุ แมกนีเซียม และแคลเซียมในน้ำ ท่อที่ สอง ขั้นตอนที่ ห้า Activate Carbon กรองกลิ่น สี คลอรีน สารอินทรีย์ สารเคมีตกค้าง รอบที่ สอง ขั้นตอนที่ หก Silver Impregnate Activate Carbon สารคาร์บอนเคลือบเงิน ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค แบคทีเรีย ขั้นตอนที่ เจ็ด Alkamag Ball หินแร่ธรรมชาติ เพิ่มแร่ธาตุแคลเซียม และแมกนีเซียมในน้ำ รอบที่ สอง ท่อที่ สาม ขั้นตอนที่ แปด ยู เอฟ Membrane ความละเอียดการกรอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน สามารถกรองเชื้อโรค แบคทีเรีย รวมทั้งสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ ขั้นตอนที่ เก้า Post Silver Impregnate Activate Carbon สารคาร์บอนเคลือบเงิน ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค แบคทีเรีย ช่วยปรับรสชาติในน้ำก่อนดื่ม